มาเด้อกินข้าวปลา
นี่ มา มานี่โอ้โห มามามา เยอะเลย นี่มีแหนมมีปลาดุก
มามาเอกมานั่งกินน้ำกันมาเอกมา
มีลาบมีก้อย
มากินน้ำกันเนี่ยมีลาบมีก้อยมีหดโป้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ้าเดี๋ยวเขาไม่มาเราก็กินลาบกินก้อยนะถ้าเขามาเขาไม่กินนะ
มีทั้งลาบมีทั้งก้อยมีทั้งโป้
กินไม่ได้
อืมแกไม่กินเนื้อนะ
นี่เด้อมาเด้ อ
วันนี้เป็นวันของเราอ่ะ
หากินง่ายๆ
อันนี้ไม่เอากลับอ่ะ
ไหน เดี๋ยวจะไป ปั๊มยางดีกว่า
กินข้าวเช้ากันครับ
เฮ้ยเอกฝากไว้นี่ก็ได้เนี่ยเออไว้ปั๊มยางดีกว่า
อันอันนี้ลาบเป็ด
เนี่ย เออเออ เออ
ก้อย
อันนี้เกี๊ยว แซ่บหลาย
กินข้าวเช้า
เนี่ย อารมณ์ดี
นี่กินอย่างนี้มันก็อร่อย
อืม
แจวแจวแจว
อืมเค็มไหมเอก เนี่ย อ่อนเค็มป่ะ อืม
ปาด
อืม อืม
ทำบักโตเลย
สวัสดีนะ อย่าพูดดิ
ว่าจาง
ฮะจางอ่ะ
ไม่อร่อย
เนี่ย
จางกับใส่
จริง
นั่นจ้า
มันไม่ขมพี่
กินข้าวกันครับ
อันนี้จะอร่อยอยู่เนี่ย
อืมก็ผมอันนี้นะฮะ เขาทำให้หลายคนกิน
อืม อันนี้เกี๊ยวเปรี้ยว ไม่เข้ากันเลย
เนี่ยมันเป็นปลาดุก
อ๋อ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อื ม ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ เผ็ดนี่ว่านี่เอก เผ็ดว่ะ